그러니 한 번 더 멈추지를 못해. 그러니 한 번 더.
หลังจากที่ TWICE ได้ปล่อยเพลงล่าสุดอย่าง More and More ก็ได้ผลตอบรับอย่างดีเยี่ยม ซึ่งตอนนี้ก็ปาเข้าไปแล้ว 100 ล้านวิว และวันนี้ผมจะพาคุณไปดูว่าราคาเครื่องแต่งกายในมิวสิกวิดีโอเพลง More and More จะมีแบรนด์อะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ เริ่มจากเสื้อผ้าของแชยอง ที่มาในลุคสาวน้อยราวกับหลุดมาจากโลกนิยายด้วยชุดเดรสของ Etro ที่มีมูลค่าโดยประมาณ 58,478 บาท ชุดของจองหยอนมาจากแบรนด์เดียวกัน เป็นชุดเดรสยาวโชว์ช่วงขา ราคาอยู่ที่ประมาณ 43,071 บาท มีนะ ซึ่งในเพลงนี้เธอมาในลุคเซ็กซี่และหรูหราด้วยชุดเดรสราคาประมาณ 34,621 บาท ตามมาด้วยชุดของซานะ ซึ่งเป็นแบรนด์จากเอโทรเช่นเดียวกัน ราคาอยู่ที่ประมาณ 65,465 บาท ต่อมาชุดของจีเฮียว ความจริงแล้วเป็นแค่เสื้อเชิ้ตที่นำมาดัดแปลงเป็นมินิเดรส ซึ่งเข้ากับเธอเป็นอย่างมาก เสื้อตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่ประมาณ 45,322 บาท ชุดสีม่วงของโมโมะดึงเสน่ห์ในตัวเธอให้มากขึ้นไปอีก ซึ่งเสื้อตัวนี้ราคาโดยประมาณ 2,000 บาทครับ ถือว่าถูกที่สุดในบรรดาของทุกคนเลย ซึ่งถึงจะถูกขนาดนี้ แต่พอเธอใส่แล้วก็ดูแพงขึ้นมาเลยทีเดียวครับ จื่อวีใส่ชุดของเอเดียนาดิกรีสมาในชุดมินิเดรสแอบเซ็กซี่เล็กน้อย ซึ่งราคาโดยประมาณ 10,229 บาท ตอนนี้โซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผิวขาวของดายอนเข้ากับชุดเดรสตัวนี้มาก ซึ่งมาจากแบรนด์โค้ช โดยราคาเต็มของชุดนี้อยู่ที่ประมาณ 25,021 บาท และขอปิดท้ายไปด้วยชุดสไตล์โบฮีเมียนของนายอน ที่ทำให้เธอน่ารักมากขึ้น โดยชุดเดรสยาวตัวนี้กำลังลดราคาอยู่ที่ประมาณ 20,143 บาท หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ